ในยุคนี้นะคุณจะไปสมัครกู้เงินที่ไหนเนี่ยก็ทำได้ง่ายไปหมดเลย เพียงแต่ว่าผลการอนุมัติเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ผ่าน ตรงนี้หลายคนก็คงงงแล้วล่ะว่ามันคืออะไร การที่จะไปกู้เงินนอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยก็ร้อยละยี่สิบจะไปกู้เงินในระบบก็ทำได้ยากมาก เวลาบางคนเนี่ยไปขอสินเชื่อผ่านแบงค์นะ แบงค์มักจะตอบกลับมาว่าคุณไม่ผ่านเกณฑ์การอนุมัตินะ แล้วพอถามกลับไปว่าไอ้หลักเกณฑ์การอนุมัติเนี่ยมันเป็นยังไง เขาก็ไม่ยอมบอกคุณนั่นแหละ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้คุณเนี่ยนะ เข้าไปลุ้นซะมากกว่า เส้นทางของการอนุมัติสินเชื่อได้ผ่านง่ายมากๆเนี่ยหลายคนไม่รู้นะ คุณไปเริ่มเลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเริ่มกับแบงก์ซึ่งคุณใช้งานบนมือถือละดีที่สุด อย่างตอนนี้ใครที่ใช้แอปเขียวอย่างกสิกร แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันเคลพัทด้วยเนี่ยดีเลยนะ ตอนนี้คุณสามารถขอเงินด่วนได้แล้วนะ รอการพิจารณาเนี่ยไม่เกิน สิบห้า นาที เราจะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไปลองมาแล้ว รอไม่เกิน สิบ นาทีก็ได้มาแล้วนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเป็นสินเชื่อตัวนี้นะ เป็นสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan ความรวดเร็วเนี่ยเข้ามาที่หนึ่ง การสมัครง่ายของเขาก็มาที่สอง คุณเข้าไปกรอกข้อมูลเล็กน้อยนะ บนแอปของ Claypass เนี่ยแบบไม่ต้องไปธนาคารแล้วก็ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนอะไรที่ตู้ทั้งนั้นนะ พอคุณยื่นสมัครไปแล้วก็เพียงมันจะขึ้นว่ารอพิจารณา ตรงนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรต่อ คุณก็เพียงรอนั่นแหละ รออนุมัติแล้วก็รอเงินเข้าทันที ทีนี้ก็อยากจะบอกต่อแล้วกันนะ ว่าส่วนตัวเนี่ยทำยังไงถึงได้ผ่านการอนุมัติได้ง่ายแบบนี้ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่า สินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan เนี่ยเขาให้ได้สมัครทั้งคนที่มีเงินเดือนกับเขา หรือไม่คุณไม่มีเงินเดือนกับเขาเนี่ยก็สามารถสมัครได้ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีบัญชีกับเขาแล้วอย่างน้อยเจ็ดเดือนขึ้นไป ทีนี้จุดที่ต้องระวังจริงๆเนี่ยในเรื่องของการกรอกเกณฑ์รายได้ ซึ่งกรอกให้มันเนี่ยอย่าต่ำกว่าเกณฑ์นะ ซึ่งเกณฑ์รายได้จริงๆเนี่ยใครที่รับเงินเดือนกับกสิกร เกณฑ์อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็สมัครได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีเงินเดือนกับกสิกรเนี่ยต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปทีนี้ใครสมัครได้บ้าง พนักงานประจำก็ได้ แล้วก็เจ้าของกิจการ ส่วนอาชีพอิสระเนี่ยนะ คุณจะต้องจดทะเบียนเท่านั้น ในเรื่องของการใส่ข้อมูลเนี่ย อีกจุดหนึ่งก็สำคัญมากๆนะ ในเรื่องของการตอนคุณเลือกวงเงินเนี่ย แล้วก็เลือกระยะเวลาที่จะผ่อนเนี่ย อยากให้เลือกตามที่คุณจ่ายไว้ ตามที่คุณจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าในจุดนี้นะ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ภายหลังเลยทีนี้ในเรื่องของการเตรียมเอกสารเนี่ยก็ต้องเตรียมเอาไว้ก่อนเลย อย่างคุณเป็นพนักงานประจำก็เตรียมสลิปเงินเดือน หรือไม่ก็หนังสือรับรองเงินเดือนเอาไว้ พร้อมกับ statement หก เดือน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระที่จดทะเบียนแล้วนะ อาจจะใช้เป็นทะเบียนพาณิชย์ใบพพส สามสิบ ใบรายชื่อผู้ถือหุ้นก็ได้ ในส่วนนี้ก็สำคัญ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการสมัครจริงๆ ก็แค่เข้าไปในแอปนะ ในแอปของ K Plus ไปมองหาเมนูสินเชื่อ จิ้มเข้าไปเลยนะ ไปกดสมัครเลยที่สินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan จากนั้นเนี่ยก็รอการพิจารณาประมาณ สิบห้า นาที อนุมัติแล้วปุ๊บ รับรองเลยว่าเงินก้อนเข้าบัญชีของคุณทันที เงินนั้นเนี่ยคุณจะใช้หรือว่าไม่ใช้ อันนี้มันก็เรื่องของคุณนะ ตราบใดที่เงินเนี่ยมันเข้าบัญชีมาแล้ว ก็ถือว่าคุณเนี่ยเริ่มเป็นหนี้แล้วก็เริ่มที่จะผ่อนได้ตามที่ได้ตกลงกันไว้ได้เลย แล้วส่วนตัวยอดกู้ที่ได้เนี่ยได้มาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเนี่ยเดือนละพันกว่านิดๆเองนะ เป็นยอดผ่อนที่รวมดอกเข้าไปแล้ว แล้วก็เลือกผ่อนที่ สาม ปีเต็ม ดอกเบี้ยทั้ง สาม ปีเนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท ฉะนั้นใครสนใจนะ ใครอยากจะได้เงินง่ายๆ อยากได้เงินด่วนเนี่ย ลองไปลุ้นกดขอสินเชื่อตัวนี้ดูได้ แต่ว่าคุณจะผ่านหรือว่าไม่ผ่านเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะ แม้ว่าคุณจะประวัติเสียหรือว่าจะประวัติดีก็ตามเนี่ย ยังไงก็มีโอกาสที่จะผ่านเนี่ยได้เท่าเทียมกันแน่นอน